คลังแจ้งข่าวเราชนะเฟส 4 ผู้สูงอายุ ผู้พิการบัตรคนจน รับเงินคนละ 7,000 บาทจริงหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ แจ้งข่าวด่วนค่ะ กระทรวงการคลังแจ้งชัดออกมาตอบคำถามสำหรับประเด็นโครงการเราชนะในเฟสที่ 4 ซึ่งจะมีการโอนเงินตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยจะมีการแจกเงิน 7,000 บาท ซึ่งในส่วนของการรับเงินครั้งนี้นะคะ รับเพิ่มถึง 1 เดือน ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาตอบข้อเท็จจริงทั้งหมด ถึงโครงการเราชนะเฟส 4 มีจริงหรือไม่ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ บัตรคนจน จะได้รับเงินตรงนี้ไหม หรือเป็นแค่ข่าวปลอม เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ วันนี้ทางช่องจะพาไปติดตามข่าวสารเราชนะในเฟส 4 ที่มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการแจกเงินในส่วนตรงนี้ และเริ่มโอนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ และแจกเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนละ 7,000 บาท ล่าสุดกระทรวงการคลังไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะ ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่าจริงเท็จแค่ไหน ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในประเด็นเรื่องโครงการเราชนะในเฟสที่ 4 แจกเงินคนละ 7,000 บาท ทำให้พ่อแม่พี่น้องหลายท่านเข้าใจผิดว่าทางรัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลังจะมีการต่ออายุโครงการนี้ ทางช่องขอย้ำเลยนะคะว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม โครงการนี้ได้ปิดโครงการไปแล้วสิ้นสุดโครงการ และไม่มีการต่ออายุหรือว่าดำเนินการอย่างไรในโครงการเราชนะ โดยพ่อแม่พี่น้องสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อประชาสัมพันธ์ของกระทรวงการคลัง ผ่านทาง Facebook สถานีข่าว กระทรวงการคลังเท่านั้น ซึ่งให้พ่อแม่พี่น้องฟังข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะคะ อย่าหลงเชื่อข้อมูลและแชร์ข้อมูลดังกล่าวด้วย และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ